คนที่มีความสุขในชีวิตกับคนที่ไม่มีความสุขเลยในทุกวันนี้ จริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยค่ะ เขาใช้ชีวิตเหมือนกันทำงานที่เดียวกัน หรือบางคนนะคะ ได้รับเงินเดือนพอๆกัน เรียนจบมาคล้ายๆกัน อยู่ในสังคมเหมือนๆกัน แต่ทำไมอีกคนนึงมีความสุข อีกคนนึงไม่มีความสุข เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนที่เขามีความสุข เขาจะตื่นมาค่ะ มีความสุขทุกๆวันคือ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากตื่นขึ้นมาลงมือทำมี passion กับมัน และที่สำคัญเลยเขาเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่อยากได้หรือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ ส่วนคนที่ไม่มีความสุข เขาจะไม่รู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วชีวิตนี้เขาเกิดมาเพื่ออะไร เขาอยากทำอะไร เขาอยากเป็นใครกันแน่ และเขาก็คอยที่จะแคร์สายตาคนอื่น และก็กลายเป็นคนที่รองรับความรู้สึกคนอื่น ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น คุณไม่มีทางหาความสุขในชีวิตเจอ ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะเป็นคนที่มีความสุข ให้คุณเริ่มต้นจากมีความสุขในสิ่งที่มี มีความสุขในสิ่งที่ทำรักตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณเห็นว่าตัวเองเติบโตได้ แล้วก็เลิกแคร์สายตาคนอื่น ความสุขมาจากใจของเรา มาจากการที่เรารักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้มาจากสายตาคนอื่น หรือขี้ปากคนอื่น แค่นี้คุณก็เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ด้วยรักครูซ่าค่ะ